สวัสดีครับ วันนี้เราก็มีโอกาสมานั่ง คุยเรื่องนกพิราบแข่งกับคุณพรชัยสุดายุวร นะฮะวันนี้เราจะพูดถึงนกตัวเก่งอีกตัวหนึ่งของวงการนกพิราบ นะฮะ ชื่อของคุณนะฮะสายพันธุ์ของกาบี้ นะชื่อนก Wittenbuik นะฮะตัวนี้นะฮะมีความสำคัญยังไง ก็อยากให้คุณพรชัยได้ บรรยายใน สรรพคุณของ นะฮะนกตัวนี้ ได้ให้ผู้ ฟังได้ รับชมกันนะครับแล้วก็ส่งให้คุณพรชัยครับ วันนี้ Wittenbuik เป็นยังไงครับอยาก
คนไทยนะครับ ถ้าเกิดคนไทยตอนเนี้ยที่ส่วนมากจะรู้จักแฮร์รี่ แล้วก็รู้จักว่าพ่อแฮร์รี่ ก็คือตัวจองบิ๊กเซมจองบิ๊กเซมคือใครจองบิ๊กเซมก็คือ ลูกของบิ๊กเซมเป็นนกของกาบี้แวนเดอร์นาเบเล่นะครับ ซึ่ง ไอตัวจองบิ๊กเซมเนี่ยมันมาจากตัวไหน มันมาจากตัวสำคัญอยู่ตัวหนึ่งของ กงกาบี้แวนเดอร์นาเบเล่ซึ่งวันนี้ผมก็เลยดึงตัวนี้มาพูดให้ทุกคนรู้จักว่าตัวนี้เป็นตัวอะไร ตัวนี้มันชื่อ Wittenbuik Wittenbuik เนี่ยเบอร์ห่วงมันคือ B88 3206112 นกตัวนี้ประวัติการแข่งขันนี่ ถือจัดว่าอยู่ในระดับที่ดีมากๆสำคัญของกรง กาบี้เลยนะครับ นกตัวนี้เอาง่ายๆว่าเอาที่สำคัญสำคัญนะผลการแข่งขันมีชนะที่2โปรติเยนะครับ ที่2โปรติเยในระดับ provincial นะครับ แล้วก็ชนะ ที่4 provincial โปรติเยในปี 90 อีกนะครับ แล้วสำคัญที่สุดคือชนะอังกูเลมี interprovincial ที่ 1 นะครับ แล้วก็ที่ 1 ระดับ provincial ลิมูชนะครับ แล้วก็ ยังได้ที่ 1 ในระดับ provincial โปรติเยในปี 1991 นกตัวนี้เป็นนกที่แข่งดีมาก แล้วตอนหลังหลังจากที่ปลดเกษียณเนี่ย นกตัวนี้ได้ขึ้นมาเป็นพ่อพันธุ์ พ่อพันธุ์ในระดับที่เรียกว่า ใช้เป็นหลักเลยแกนหลักแทนพ่อและแทนตัวพี่ชายไอพิกานอนพิกานอนก็คือพี่ชายของ Wittenbuik พ่อเดียวกันมาจากไอตัวไคเนนซึ่งตัวไคเนนเนี่ยตอนนี้คือเป็นนกหลักเลย เป็นนกตัวนั้นเป็นนก B81 ตัวเนี้ยเจ้าไคเนนนี่เป็นนกหลักของกรงกาบี้แวนเดนเบเล่ซึ่งถ้าเกิดทีหลังผมได้มีโอกาสได้พูดถึงสายเลือดของกาบี้แวนเดนเบเล่เราก็จะมากล่าวรายละเอียดของไคเนนซึ่งเป็นหลักเนี่ยให้ลูกเป็นตัวเก่งและเป็นพ่อพันธุ์ที่ดีไม่ว่าจะเป็นเทอร์โบไม่ว่าจะเป็น วูฟกังไม่ว่าจะเป็นพิกานอน นะครับไม่ว่าจะเป็น Wittenbuik แล้วก็ยังมีอีกหลายตัวที่ดังมากๆ ซึ่งมาจากไอตัวไคเนนอ่ะคราวนี้วันนี้เราจะพูดถึง Wittenbuik เพราะอะไร เพราะว่า 2คลิปที่แล้วที่เราพูดถึงแฮร์รี่ แฮร์รี่เนี่ยตัวพ่อเป็นจองบิ๊กแซม เป็นนกกาบี้แวนเดนเบเล่นอกจากแฮร์รี่แล้วที่เล่นนกของกาบี้ดังเนี่ยอีกคนหนึ่งเนี่ยคือแอนตันลูเทนเบิร์ก ก็เล่นทั้งไอวิเทนบุ๊กเทอร์โบดีเพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นจุดที่ผมเลยดึงนกตัวสำคัญตัวนี้ของกาบี้แวนเดนเบเล่มาพูด Wittenbuik นี่เป็นยอดพ่อพันธุ์ ในทศวรรษ 90 ของกาบี้แวนเดนเบเล่ ในปี 0 ถ้าผมจำไม่ผิดในปี 02 01 0 แถวๆนั้นนะ01 02 แถวๆนั้น ลูก Wittenbuik ตัวหนึ่งเนี่ย กาบี้ขายไปแล้วยังต้องกลับไปซื้อกลับมา ตัวหนึ่งที่กาบี้ไปซื้อกลับมาตัวหนึ่งรู้สึกว่าจะ ตก 5,000 ถึง 10,000 ยูโรกาบี้ซื้อกลับนะฮะลูก Wittenbuik เพราะว่าลูก Wittenbuik เนี่ยหลายคนที่ซื้อจาก กาบี้ไปเนี่ยไปเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ชั้นยอดของแต่ละกรงเลยทั้งในฮอลแลนด์ในเบลเยียมใน เยอรมันเองรวมทั้งในจีนไต้หวันซึ่งตัว Wittenbuik ตัวนี้เนี่ย ตัวพ่อคืออะไรตัวพ่อมันคือไคเนน B813238253 3238353 เนี่ย มาจากตัวไหนมาจากตัว B80 4055428 นกตัวนี้เป็นนกของโจเซฟเดอะลอดเดอร์ชื่อซิสเตอร์กี้ซิสเตอร์กี้ตัวนี้ เป็นลูกนกตัวเก่งนะครับของโจเซฟเดอะลอดเดอร์ซึ่งตัวกาบี้ยืมมาสมัยพ่อเขาเจนทิลเป็นคนยืมมาเข้าคู่มาเข้ากับนกของกิลเบิร์ตแวนพาริสกิลเบิร์ตแวนพาริสตัวเมียตัวเนี้ย ที่เป็นแม่ของไคเน่นนะตัวเนี้ย ตัว กิลเบิร์ตให้กาบี้ยืมมานะครับนกตัวนี้เป็นสายเลือดของ อามิยี่บราเธอร์ซึ่งเป็นนกเก่งในเป็นแชมป์ในระยะกลางในอดีตนะครับเข้าคู่ออกมาแล้วเป็นตัวคลายเน่นคลายเน่นเนี่ยเป็นนกพื้นฐานกรงของกรงกาบี้ ซึ่งเอามาเข้ากับตัวฟิสก้าเจ้าฟิสก้าตัวนี้เป็นใครเจ้าฟิสก้าตัวนี้เบอร์ห่วงมันคือเป็นแม่ของ Wittenbuik ตัวนี้มันเบอร์ห่วง B87 3008002 นกตัวนี้เกิดจากยอดนกอีกตัวหนึ่งทางอีกสายหนึ่งของกาบี้คือบิเจอร์เจ้าบิเจอร์ตัวนี้มันเบอร์ห่วงคือ B80 นะครับ B80 325 0688 นกตัวนี้นี่ เป็นนกแข่งที่อีกสายหนึ่งที่ดังมากของกาบี้นะครับ ไอตัวเนี้ยมันเป็นนกของ สายเลือดของไอ้บิเจอร์ตัวนี้ฮะ ตัวพ่อเป็นนกของไอซีเมอร์ นกตัวนี้ชนะที่1นะฮะไอตัวบิเจอร์นี่ชนะที่1โอริองนะครับระดับ provincial ที่1เคลมองส์นะครับเป็นระดับ provincial และตัวนี้กลายมาเป็นพ่อพันธุ์อีกสายหนึ่งของกาบี้ ที่เป็นพื้นฐานกรงในตอนนั้นนะครับตัวพ่อของบิเจอร์เนี่ยชื่อซีเมอร์ลิเตอร์เป็นนกของอันเดลิต้าอันเดลิต้าเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทกับของเสียธานินสมัยก่อนนะครับไอตัว ซีเมอร์อันเดลิต้านี่เบอร์ห่วงคือ B774026382 นกตัวนี้เป็นสายเลือดของอันเดลิต้าเป็นสายเลือดของโอลิมเปียสนะฮะเป็นนกสายเลือดของโอลิมเปียสของอันเดลิต้าซึ่งเป็นสายเลือดของสติกเกอร์เบล นกตัวนี้เป็นสายเลือดของสติกเกอร์เบลนะครับแล้วทางแม่ของบิเจอร์แม่ของไอ้บิเจอร์ตัวนี้ เป็นนกของ เป็นสายเลือดของเจนทิลของพ่อเขาเองนะฮะซึ่งเจนทิลสมัยก่อนเนี่ยจะเล่นนกอยู่3สายเลือด เล่นนกของเดสเมนแมทธิสสมัยแวเรียนะฮะพ่อของโรเจอร์ บอสติน แล้วก็ลูเชียนเวอร์สเตททั้งหมด3สายเลือดนะฮะที่เขาเล่นอยู่เป็นนกหลักของพ่อเขาเจนทิลตัวเมียตัวนี้ชื่อพินเซสเอามาเข้ากับซีเมอร์เลเตอร์ออกมาเป็นบิเจอร์ แล้วตัวบิเจอร์ตัวนี้ เอามาเข้ากับตัวทิงกี้เกิลนะครับ B813457144 ออกมาเป็นฟิสกาเข้าคู่กับไคลเน่นออกมาเป็นวิเทบุ๊กยอดนกนอกจากจะแข่งดีแล้วตัววิเทบุ๊กตัวนี้ยังให้ลูกให้หลานดีมากๆนกตัววิเทบุ๊กเนี่ยตอนช่วงปลายของวิเทบุ๊กที่ไม่ค่อยที่มีเชื้อบ้างไม่มีเชื้อบ้างเนี่ย ตอนนั้นเนี่ยขายกันเนี่ยลูกนกตัวหนึ่งเนี่ย สามารถขายได้ที่อันนี้ฟังจากไม่ได้ฟังจากกาบี้นะฮะอันนี้ฟังจาก เพื่อนสนิทของกาบี้ ก็คือ อันนี้อย่าชื่ออะไรนะ ที่นกชนะที่หนึ่งมองโตบานที่หนึ่งโอเยอะแยะเลยไอตัว จำชื่อไม่ได้ติดปากอย่างนี้ฮะนั่นเขาบอกเองบอกว่ากาบี้สามารถขายได้ตัวหนึ่ง 25,000 ยูโร 25,000 ยูโรตอนนั้นคือตัวละล้านนะครับ สำหรับนกลูกวิเทบุ๊กที่อยู่ในช่วงทศวรรษ9ไปปลายแต่ว่าช่วงนั้นที่เขาหากันคือปี 00 01 02 ซึ่งวิเทบุ๊กตอนนั้นอายุแก่มากแล้ว นะครับวิเทบุ๊กตัวนี้เป็นนกที่ ตัวใหญ่ตัวใหญ่แต่สวยนะครับสวยมากและขนหนาตัวเบา นะครับนกตัวนี้เนี่ย เป็นปู่ของใครเป็นปู่ของบริกซัม B983158062 ซึ่ง ตัวบิ๊กแซมเป็นลูกของโคโลเนลโคโลเนลเป็นลูกของ Wittenbuik วันนี้ที่เราได้กล่าวมาถึง Wittenbuik เนี่ยเพราะ Wittenbuik เนี่ยเป็นนกที่ เป็นแกนหลักในช่วงทศวรรษ 90 ของกาบี้แวนเดอร์นาเบเล่นะครับซึ่งผมมองว่า นกตัวนี้ที่ต้องกล่าวถึงมันและทิ้งมันไม่ได้เพราะว่านอกจากที่ตัว กาบี้เล่นลูกเล่นหลานดีมากๆในกรงแล้วเนี่ย Wittenbuik เนี่ยยังไปอยู่กับกรง หลายกรงเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นจอสเดโน ไม่ว่าจะเป็น กรง อังเดลุตโฮ ไม่ว่าจะเป็นกรง ชื่ออะไรที่อยู่ เยอรมัน หรือว่ากรงที่เล่นนกของแอนตันลูเทนเบิร์กแล้วยังมีเซียนอีกคนหนึ่งที่เอานกของกาบี้ไปผ่า ทั้งหมดนี่มาจากสาย Wittenbuik ส่วนมากในทศวรรษปี 90 นอกจาก Wittenbuik แล้วเนี่ยพี่น้อง Wittenbuik ก็เป็นนกที่ยอดนกมากนะครับถ่ายทอดยีนจนกระทั่งมาเป็นบริกแซมบริกแซมเนี่ยคือ ยอดพ่อพันธุ์ในยุคหลังจาก Wittenbuik แล้ว นะครับเพราะบริกแซมเนี่ยมันปี 98 พอหลังจากที่ตัว Wittenbuik หมดเชื้อแล้วเจ้าบริกแซมเนี่ยจึงขึ้นมาเป็น พ่อพันธุ์อันดับหนึ่ง วันนี้ที่เรากล่าวแค่นี้ฮะก็คือกล่าวให้ทราบว่าตัว Wittenbuik เนี่ยคือยอดนกตัวหนึ่งของกาบี้แวนเดนเบเล่ที่ต้องอย่าลืมแล้วก็มันมีส่วนที่เป็นพื้นฐานของนกแข่งในปัจจุบันตั้งหลายๆกรง นะครับคิดว่าวันนี้ในเรื่องของยอดนกที่จะแนะนำไปก็คือตัว Wittenbuik นี่ก็คงจะพอสมควรนะครับสำหรับการที่ได้กล่าวมาถึงนกของกาบี้ไว้วันหลังถ้าได้กล่าวถึงโดยรวมของกาบี้แวนเดนเบเล่สายพันธุ์ของเขาแล้ว นกตัวนี้ก็ยังต้องถูกกลับมาพูดถึงรวมทั้งพ่อเขาคลายเน่นแล้วยังพี่น้องเขาอีกหลายตัวไม่ว่าจะเป็นไอ้วูฟตามเป็นเทอร์โบ นะครับเป็นไอพิคานอนต่างๆเนี่ยแล้วเราจะมากล่าวกันในถึงตอนนั้นอีกที นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ Wittenbuik ก็น่าจะเพียงพอนะครับครับ
ครับนั่นก็เป็นรายละเอียดนะฮะของนกกาบี้ในตัวของ Wittenbuik นะฮะอยู่ตามรูปอันนี้นะครับนะฮะ หนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือ ประวัตินกของกาบี้ที่กาบี้
เป็นภาษาเยอรมัน
นะฮะ จัดทำขึ้นเป็นภาษาเยอรมัน
เป็นภาษาเยอรมันแล้วก็มีภาษาอังกฤษแล้วก็มีภาษาเฟมิช
นะฮะ จัดทำขึ้นฮะหลายภาษาเป็นหนังสือที่คุณพรชัยได้
สามภาษา นานแล้ว
รับมอบจากกาบี้โดยตรง
กาบี้ให้มาตอนที่ผมเขียนเรื่องเขา
นะฮะ นะฮะกาบี้มอบหนังสือเล่มนี้ให้กับว่าคุณพรชัยเป็นข้อมูลนะครับหลายสิบปีแล้วเล่มนี้
อุ้ยนานมากนานมาก
นานมากครับก็วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะฮะรายละเอียดของกาบี้เผื่อเรามีอะไรเราจะแนะนำไปอีกทีในช็อตนี้เราก็ขอยุตินะฮะเรื่องของ
เล่มนี้นานมากนะครับ
Wittenbuik เพียงแค่นี้นะครับขอให้มีความสุขกับการรับชมรับฟังนะครับถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์และกดแชร์ด้วยขอบคุณมากครับ